ไปยังไกลเลย
ย้ายต่อรายการหลอนเพจรายการ
ไปนี่เลยมาส่อง
เฮ้ย
หลอน
คอยหมวยก่อนเห็นดิ
อุ้ยโอ้ย
ทุกคนมาต่อเพจรายการหลอนครับ
ทุกคน
เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแป๊บนึง
เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อที่รายการหลอนเดี๋ยวให้ต่อตาผี
อุ้ยแรงเลยเว้ย TikTok เขียนไม่ได้นะ
ให้ต่อตาผีดูก่อน
สักครู่หนึ่งแป๊บนึงนะ
ต่อตาผีครับผม
ไปย้ายไปที่รายการหลอนมาทั้งหมดเลยต่อด้วย
ตอนนี้นะ TikTok
เฮ้ย
ใจเย็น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 ตั้งสติก่อน
รายการหลอนนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปตามกันต่อที่รายการหลอนนะ
ทุกคน ดู
ต้องต่อตาผีนะครับผม
อุ้ยใจเย็นเว้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นก่อน
ทุกคน
ไอ้เมื่อกี้เรือน้ำมาให้วะ ลืมหยิบน้ำว่ะ
เต้ย
กำลังพี่หมวยกำลังหนักเลยเดี๋ยวเราไปตามกันต่อที่รายการหลอนทุกคนไปช่องพี่หมวย
ทำไม ไหวปะ
ไลฟ์แล้วนะครับส่องอยู่ตอนนี้เข้าไปได้เลย
ฮะ
เต้
ครับ
ยพี่วานเอาน้ำมาให้พี่หมวยขวดหนึ่งรบกวนหน่อยครับ อ่ะแขวนบอกไว้
โอ้ที่นี่แม่งน่ากลัวเว้ย
ใจเย็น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 นั่งใจเย็นใจเย็น
ตอกตาผีตอกตาผีย้ายได้เลยนะตอกตาผีนะ
ใจเย็นก่อน
ไปเร็วๆไป400 ท่านแชร์ไปก่อนนะ
เข้ามาเลยนะทุกคนตอนนี้ไลฟ์อยู่ส่องอยู่ตอนนี้เพราะว่า
เดี๋ยว
TikTok ส่องไม่ได้ครับ
ทุกคนแป๊บนึงครับนะ
ตอนดูไลฟ์เมื่อกี้เห็นยายวิ่งเข้าชาร์จเลย
ไม่ เห็นแวบๆแต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรนึกว่าวิ่งหนีกันทัน
เดี๋ยว พี่แจ็คจับให้หน่อย
ไม่ทันพี่มันไวมากพี่จริง
จับ
เหรอ
แบบพุ่งมาเลยพี่
เป็นไรหมวยโดนยายวิ่งเข้าชาร์จนะทุกคนนะ
คือมันลอยข่วนเหรอ ใจเย็นเธอใจเย็นก่อน ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นอ่ะ
ไปเย็นนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเผื่อใครกินข้าวอยู่
คนมาต่อกันเถอะ
แป๊บนึงนะ
ไลฟ์อยู่ส่องอยู่ตอนนี้เข้ามาได้
คนขอโทษเลยนะ
ส่องไกลๆก็ได้
เลยย้ายเข้ามาได้เลย
ใครกินข้าวอยู่ขอโทษนะแป๊บนึงนะแป๊บนึง
นั่งพักก่อนนั่งพักก่อน
อุ้ยหนักเลยอะตอนนี้แย่เลย
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวย้ายไปที่เพจก่อนทุกคนมาที่รายการหลอนความเพจ
คนมาเลยนะ
ไปที่เพจกันนะ
แรกก่อนมา
ย้ายเข้าไปเลยนะตอนนี้ส่องอยู่ครับ
เดี๋ยวเพื่อนๆครับนะทางเฟซไฟเดย์นะครับเดี๋ยวไปที่เพจแรกของ
TikTok ส่องไม่ได้จริง
รายการหลอน
รายการหลอนก่อนโอเคเอาน้ำเย็นดีกว่าอ่ะเธอ อ่ะกินน้ำก่อน
ใช่ครับตอนดูในไลฟ์อยู่เห็นช่วงชุลมุนเราคิดว่าหนีรอดไง หนีไม่ทันนะเขาเร็วกว่าเรานะ ยายวิ่งเร็วกว่าเรานะ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
เหมือนยาย speed เลย 1,100 ท่านนะฝากแชร์ไปก่อนเลยนะครับนะ ฝากแชร์ไปก่อนนะใครที่มาไม่ทันนะ
ช่องพี่หมวยนะครับผมช่องพี่หมวยนะ
ย้ายไปเลยย้ายไปเลย
มาดูช่องนี้ต่อได้เลย
แม่มาเดี๋ยวมาดูภาพในนี้ได้
มาดูเดี๋ยวไปดูภาพที่
มาดูภาพในไลฟ์ได้
รายการหลอน
เพจรายการหลอนได้นะครับผมเพราะว่า
เพราะต่อมันส่องไม่ได้
ใช่ครับผมไม่เคยมาระวังขอบคุณมากครับ
ถ้าเรา TikTok ส่องอ่ะเดี๋ยว TikTok จะบินนะทุกคนนะ
ใช่ยายบีบคอ
ย้ายไปไหนครับย้ายไปที่เพจ
อันตรายมากเลย
เบเตอร์บุ๊กนะทุกคนขอโทษครับ
มันเหมือนรอยเลือดที่มือแกติดมือมาหรือเปล่า
นี่นะครับผมพิมพ์ตามนี้เลยพิมพ์ตามนี้เลยนะหน้า
แกไปกิน
ไลฟ์อยู่นี่เห็นไหมทุกคนนี่เห็นไหมส่องอยู่
ซากไก่มาปะ แล้วเราไปกวนเขาอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่ได้
TikTok บินเดี๋ยว TikTok บิน
TikTok ส่องไม่ได้นี่ย้ายเข้าไปเลยทุกคนเข้าไปเลยตอนนี้ย้ายเข้าไปเลยครับ
ไม่ก็วิ่งหนีแล้วนี่แล้วคิดว่าจะวิ่ง กันทันแล้วดูรอบๆด้วยนะ
เพราะในไลฟ์ดูอยู่ยายวิ่งโคตรเร็วเลย
ใช่พี่
เหรอ
เออ
เพราะตอนแรกยายเขามาเสร็จคราวนี้ผมบอกพี่ถอยถอยถอยใช่ป่ะแล้วคราวนี้พี่หมวยคืออยากส่องให้ลูกเพจดูอ่ะคือต้องการที่จะให้ทุกคนได้เห็นอ่ะเท่านั้นแหละแม่งพุ่งมาใส่เลย
ไปต่อทุกคนนะแชร์ไปครับสวัสดีคุณ
เพราะผมก็กระชากออกกระชากแบบแรงเขาเยอะมากอ่ะ
จารุวัฒน์ด้วยนะครับจารุพัฒน์นะ สวัสดีพี่จารุพัฒน์นะครับสวัสดีด้วยครับ
นั่งกันดูรอบๆด้วย
บอกแน่ไม่แน่ใจครับ
ทุกคนครับเดี๋ยวเราย้ายไปที่เพจรายการหลอนก่อนนะครับนะ
คอแดงเลยใช่ใช่ใช่ TikTok ดูไม่ได้เพราะ TikTok ถ้าดูแล้วเดี๋ยวบินนะ TikTok
นี่ทุกคนมาเพจนี้เลย
เดี๋ยวที่ตอบบินไปย้ายไปรายการหลอนก่อนมา
ใช่ ไปแล้ว 1,500 ท่านแชร์ไปก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ไปเดี๋ยวพาพี่หมวยไปพัก ไปเธอ เดี๋ยวในเพจแรกนะครับเดี๋ยว
นี่เดี๋ยวผมถือกล้องให้อะไรเดี๋ยวผมถือกล้อง
เอาไง
นบไปกับหลุย
เดี๋ยวผัดให้ก็ได้
มาเดี๋ยวพักกันไปเธอไปเดี๋ยวไปไลฟ์
ไป ยายหลุยเดินหน้าได้ผมเดี๋ยว part แรกผมถือกล้องให้
ลุกค่อยๆลุกไปลุก
ได้
แล้ว part สองเดี๋ยวค่อยมาเล่นกัน
เหลือ200
ไป
เหลือ200ท่านเดี๋ยวผมลงไลฟ์ก่อนนะ
ไหนไอ้ไฟเลยของพี่อยู่ไหนช่องพี่อยู่ไหน
เจอกันที่เพจรายการหลอนเข้ามา
สวัสดี
ไฟ
ได้เลยนะ
น้องทรายด้วยนะโหตอนนี้แดงมากเลยจะมองไม่เห็นนะ
ไอ้นั่นเหลือเท่าไหร่แล้วนั้น ตัดเลย
อันตรายมากเลย
โอ้ยไม่เห็นทาง
เดี๋ยวไปด้วยกันเดี๋ยวไปด้วยกันใจเย็น ลงเลยลงเลยลงเลยมา
ดู ผมขอดูรอบๆหน่อยนะทุกคนนะแม่งมืดนะ
ทุกครับแป๊บนึงนะครับนะเดี๋ยวผมไปกับพี่หมวย
แม่งมืดและอันตราย แป๊บนึงหน่อยแป๊บนึงเดี๋ยวผมนี่ก่อน หรือเปิดหน้าอยู่หน้ากล้องเลยก็ได้
เดี๋ยวพี่บอกเดี๋ยววอมา
ได้ครับพี่ได้ครับ
ไหน
ทุกคนกดไลค์กดแชร์เราหน่อยนะครับนะตอนนี้กี่ท่านแล้วพี่
1,800 ท่านครับ
1,800 ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับนะเพจนะครับเพจยังเปิดรับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอยู่นะครับทัก inbox เพจมาได้เลยนะครับพอทีมงานว่างนะครับพอพี่นมว่างก็จะเข้าไปตอบนะครับนะครับสนใจก็ทัก inbox เพจมาได้เลยนะครับพวกเราเต็มที่ให้ทุกคนอยู่แล้วนะครับนะผู้ใหญ่ใจดีวอนผู้ใหญ่ใจดีนะครับเข้ามาสนับสนุนเราหน่อยนะครับผม ทุกคนก่อนอื่นคือกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์เราหน่อย เฮ้ยแม่งเดือดจริง
ใช่
ทุกคนเดี๋ยวผมจะบอกงี้เดี๋ยวรอคนเข้ามา
เดี๋ยวหลุย
อีกสักนิดนึงก่อน
เล่าเหตุการณ์ไปจะ 2,000 แล้ว
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแป๊บนึง โคตรโหพี่ เฮ้ย คือไม่น่าเชื่อว่ายายเขาจะแรงเยอะขนาดนั้นอ่ะเชื่อว่าผมกับพี่ฝึกช่วยกันแบบกระชงกระชากอะไรนัวเลยเมื่อกี้โคตรอยากให้กล้องเห็น ถ้าสมมุติว่ามีคนถือกล้องอีกคนแล้วแบบเห็น
โอ้โห
เหตุการณ์นะ จะรู้เลยอ่ะผมกับพี่ฝึกกระชงกระชากกันแบบยายแม่งแรงโคตรเยอะอ่ะ จริงแล้วแม่งบีบพี่หมวยแบบ อย่างเงี้ยแบบ เฮ้ยเฮ้ย
ลุย เฮ้ยไฟไปไหนปะไม่มีไฟกูว่าแล้วเสียงอะไรลุย ลุยหาที่หลบก่อนหาที่หลบก่อนลุย
เฮ้ยไปไหนวะ ไปไหนวะ
ไม่รู้อ่ะอุ้ยตกใจอุ้ย
พี่ระวังงูมาตรงโล่งๆระวัง
เฮ้ย ลุย
เฮ้ย
ว่าเสียงอะไร อุ้ย เฮียใจอยู่ในตุ่ม
มันโล่งตอนแรกผมนึกว่าอะไรวะ
เออ
ผมคิดว่าทีมงานอาจจะเดินกลับมาอะไรเงี้ย นั่นแหละพอลองโอ้โห
โอ้
ไม่ใช่
เอ็มถึงกองยัง
เฮ้ยปอบดำ
เมื่อกี้แม่งไล่กูเหวอเลย
ใจเย็นนี่วะ
โอ้ย ว่าแม่ง เมื่อกี้แม่งไล่ผมก็หลุยเว้ยไม่ทันตั้งตัว
ใช่ ปกติ
ระวังตัวด้วยนะพี่เพราะว่าตะเกียบพี่หมวยอ่ะโหโดนมันลากเลยพี่
อะผมอาจจะกลัวปอบหมาดำกว่ายายนะแต่ตอนเนี้ย
เออ
เชื่อป่าวว่าผมอะ กลัวทั้งยายทั้งแบบ
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อว่ายายอะ เขาเอาแรงมาจากไหนอะผมก็ไม่พูดอะช่วยกันกระชากอะเจ้าออกอะแล้วแม่งไม่ปล่อยพี่หมวยเลยแม่งบีบคอพี่หมวยแล้วแม่งลากพี่หมวยแบบ
เออ
สะบงสะบัดเละเลย
เมื่อกี้ในไลฟ์เห็นอยู่
คืองี้ทุกคนพี่หมวยเขาทำเพื่อลูกเพจอยากให้ลูกเพจอะได้เห็น เพราะตอนที่ยายมาใช่ป่ะผมบอกพี่ถอยถอยถอยวิ่งก่อนวิ่งก่อนใช่ป่ะพี่หมวยบอกไม่เดี๋ยวต้องก่อนคืออยากทำเพื่อลูกเพจให้ลูกเพจได้เห็นเขาชัดๆอะ เท่านั้นแหละ แม่งพุ่งมาเลย
วิ่ง
ไม่ทันตั้งตัวถอยไม่ทัน
ตอนดูในไลฟ์อ่ะอยากให้วิ่งโคตรเร็วเลย
ผมกับพี่พุกเลยกระชากใช่ผมกับพี่พุกเลยเข้าไปช่วยกันกระชากกัน
เออ
แรงเขาเยอะมาก จริง
โอ้โห
จนหลุดยายแม่งก็หายไปเลย แล้วก็ที่เห็นนั่นแหละพี่หมวยช้ำเลย
หรือว่าตอนเขากำลังกินอยู่หรือเปล่าหลุย
ขาหัวถลอกอีก
เขากำลังกินอยู่ป่ะแล้วเราไปกวนเขาแบบตกใจเขาก็เลยมาไล่
ไม่รู้พี่แล้วเขาแบบ โห เฮ้ยเขาโหดเกินเดี๋ยวเราลุยเลยดีกว่าทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ
โอ้ย ไป มาหลุยพาไป เมื่อกี้ผมก็ไม่รู้นะวิ่งมั่วหมดเลยไม่รู้ไปทางไหนมั่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
มันอยู่รอบตัวเราพี่ตอนนี้
เออ
ระวังนะ
โอ้ย ไปทุกคน 2,100 ท่านนะฝากแชร์ผมหน่อยนะ
ยายอ่ะ เขาอ่ะคือคนนะ
เออ
แต่ว่า ไ
เฮ้ยหลุย
อมนุษย์สองตัวสามตัวนั้นนะมันคืออะไรผมไม่รู้
อับมนุษย์
นะครับ
แกโดนของเอาวะเนี่ย
แต่ตอนเนี้ยผมเชื่อว่าที่เนี้ยมีดวงวิญญาณพี่มานี่เดี๋ยวผมขอถือกล้องแป๊บนึง
ปะ ปะ
พี่ตามมาตามผมมาผมให้ดูอะไร ผมให้ดูอะไรทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูอะไรตรงเมื่อกี้ที่พี่หมวยโดน เดี๋ยวผมให้ดู เฮ้ยตรงไหนวะพี่เมื่อกี้นี่เจอแล้วเจอแล้วทุกคนดูนี่นะ ถ้าทุกคนเห็นน่าจะออกว่าคืออะไร
เฮ้ยโห
อันนี้พูดได้แล้วด้วยเพราะเป็นเพจแล้วหลุมศพ
นี่คือหลุมเขา
ใช่หลุมศพแต่ไม่รู้ว่าหลุมศพใคร
เฮ้ยหลุย
เฮ้ย
หลุย
ใจเย็นนะพี่ระวังนะ ทุกคนครับ เห็นไหม พี่
ยายผมไม่ได้มากวนนะ อย่ามาทำร้ายนะ
หรือว่าอาจจะเป็นหลุมศพคนอื่นเพราะว่ายายอ่ะเขา พี่เอ็มเคยบอกว่ายายคือคนพี่
ใช่เหรอ
ใช่ แต่เฮ้ย มันอยู่บนต้นไม้เหรอวะเฮ้ย
เฮ้ย
2,100 ท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ พี่มาเดี๋ยวผมเบิกเลยดีกว่าผมเรียกเลยดีกว่าเพราะผมเชื่อว่าไม่ได้มีแค่ยายกับมนุษย์ไม่ได้มีแค่ปอบหมาดำกับยายผมว่ามีดวงวิญญาณอื่นอีกเยอะ
ถ้ายายอับมนุษย์ เอาละหลุยทำพิธีนะ2,100ท่านแชร์หน่อยนะ
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หลุมศพใช่ครับ
อันนี้โสสาธุสานะโสเฮ้ยอันนี้โสสาธุสานะโสอันนี้โสสาธุสานะโสโอมเบิกมหาเบิกกูจะเบิกทั้งพึกล่างและพึกบนพึกสกลในแหล่งล่ากูจะเบิกหินผาศิลาแรงกูจะเบิกกองแก่งในแดนดินกูจะเบิกซีรีในเหวห้องกูจะเบิกท่ามทองในตึงไต
เฮ้ยหลุยยายมาแล้ว
มันเดินรอบตัวไอ้มันวิ่งรอบตัวเราพี่กูจะเบิกพระสมุนอันไหลเชี่ยวชาญกูจะเบิกพญาจะคาสารและผีหลวงมันวิ่งรอบตัวเรา
เออ
หากท่านยังมีจริงจงออกมาปรากฏตัวปรากฏกายเราเห็น
เฮ้ย เฮ้ยหลุยวิ่งรอบเลยว่ะ
ออกมาเลยพี่
เขาวิ่งรอบเราเลยหลุย
ทุกคนครับตอนนี้แม่งวิ่งรอบตัวเรา
ตรงนู้นเหรอวะเห็นมันวิ่งตรงแถวนู้นน่ะเงากระพุ่มกระพุ่มอ่ะ
ดวงวิญญาณแท่งอยู่ออกมาเลย
เงากระพุ่มกระพุ่มแบบนั้นหลุยในป่าทึกอ่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยหลุย หลุย หลง เฮ้ยหลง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  เฮ้ยหลุย
อุ้ย
อุ้ยแค่
อุ้ยปอบหมาดำ
ว่าแล้วแม่งอยู่รอบตัวเรา
ปอบหมาดำ
เฮ้ยอุ้ยมาสี่ขาเลย
พี่นพ
เฮ้ยบนต้นไม้
พี่หันไปมองข้างหลังพี่ดิ พี่ เหมือนมันต้อนพี่ดูขนผมนะ
เออ
ผมไม่ได้โกหกนะดูขนผมตั้ง เหมือนมันต้อนเราให้มาตรงบ้านยายเฉยเลย
อุ้ย ข้างหลังเรานี่เหรอ
เฮ้ยใช่พี่
แล้วบ้านมันคือเราขึ้นได้ไหมนะหลุย
ขึ้นได้แต่ว่าขึ้นไปผมเสียวเจอเขาจะจะอะดิ
ทุกคนนี่ใช่บ้านยายไหม
เสียววิ่งไม่ทันนะ
อุ้ย
ยายเขาแบบ
เฮ้ยอันนึงเฮ้ยหลุย
มีมนต์มีอะไรตีเราด้วยนะ ยาย
เมื่อวานก็โหด
อยู่หรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงใครพูดอ่ะ
เขาอยู่เป็นครอบครัวเขาเหรอหลุย
เสียงใครพูดอะไรอ่ะ
เสียงยายเลย
เหมือนยายอยู่คนเดียวแล้วก็มีพวกสมุนเยอะเลยพี่หลายตัวเลยอ่ะ
แกน่าจะเลี้ยงพวก มนต์ดำพวกเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้พวกที่มันอวิชชาที่กลายเป็นอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าไง
ใช่ พวกอะมนุษย์อวิชชาไงพี่ที่มันจะเข้าตัว
เหมือน
ของเข้าตัวแล้วจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เหมือนพวก
เพราะยายเขากินของสดของดิบด้วยพี่รอบที่แล้วกินของเน่าอ่ะเนื้อเน่าที่หนอนขึ้นอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
ก็ผมส่องให้ลูกเพจดูกันเลยว่าหนอนแม่งขึ้นอยู่อ่ะแต่ผมมาอีกรอบเห็นยายเขานั่งกินไอ้นั้นอยู่อ่ะเนื้อที่เป็นหนอนขึ้นอ่ะจริงๆ
โอ้โห
จริงๆนั่งกินเลย งงมาก กินของเน่าอ่ะของสดของเน่าอ่ะ
วันนี้แม่งโคตรน่ากลัวเลยว่ะ
ยาย ผมไม่กล้าขึ้นเฮ้ย
เฮ้ย ยายแม่งอยู่ในป่าลึกที่หายเลยหลุย
จริงพี่
โอ้ย
ยายผมว่ายายไม่ได้อยู่บนบ้านตอนนี้ยายแม่งอยู่ข้างหลังเราเมื่อกี้ แต่เรายังไม่เห็น
เขามาหา
ตัวกันด้วยนะเฮ้ยระวังตัวกันด้วยนะไอ้เชี่ยน่ากลัวจริง
เขานะ ครับพี่ น่ากลัวมากพี่
ใช่โอ้โหโคตรหลอนเลยว่ะ
ยาย แกออกมาคุยกับเราดีๆสักครั้งหนึ่งได้ไหม
โอ้ยเขาจะคุยรู้เรื่องนะหลุย
ให้ดีนะมันไล่ทุกช่องทาง
จริง
ทุกช่องทางนะเว้ย
มันเยอะมากอ่ะแล้วมันรอบตัวเราด้วยดิ
เฮ้ย
เสียงแม่ง
อุ้ยยิดเคเสียงขู่
ขู่เหรอใช่ปะ
เออใช่หลุย
เฮ้ย ขู่ไหมวะ
โอ้เจอ
เฮ้ยทำไมมันไวขนาดนี้มันรอบตัวแล้วมันวิ่งวิ่งบุ๊บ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 อยู่อย่างเงี้ยตอนเนี้ย
มัน ตอนที่เห็นในหางตานะว่าเขาวิ่งอ่ะคล้ายๆเหมือนหมาใช่ไหมแต่เขาก็โดดไกลอ่ะโดดแบบปาบปาบเหมือนจิงโจ้เออ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่พี่ แล้วตาแม่งแดงก่ำเลยพี่
โอ้ย
เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ
เจอแต่ละตัว
ยายแกออกมาคุยกับเราดีๆสักครั้งได้ไหม
ยาย
วันนี้ เขาโหดกว่าเดิมสังเกตได้เลยว่าเขาไล่ถึงตัวเลยวันนี้
ใช่พี่วันนี้โหดกว่าเดิมคือเขาไล่ถึงตัวคือจะกะจะทำให้เราแบบไอ้นี่เลยอ่ะ จะเอาตายเลยอ่ะ เฮ้ยมันจะเกินไปแล้วนะเว้ย ที่ตอนนี้
ตอนนี้หมวยอยู่กองนะ
ตัวมันหายไปแล้วพี่แต่ว่าเราต้องระวังตัวดีๆ
หลุย ถ้าพื้นเขาไม่อยู่ระวังต้นไม้
ใช่เพราะว่ามันเคยอยู่บนต้นไม้ด้วยผมงงมากแล้วแม่งกระโดดข้ามไปข้ามไปข้ามมาจริงๆจริงพี่
เออ โอ้โห ระวังต้นไม้นะ
นี่แต่ยายอ่ะ
เฮ้ย
ยายหายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะในบ้านนะ
ใช่พี่ หรือว่าลองขึ้นไปดูอ่ะ
ไปปะ
เอาปะล่ะพี่ ลองขึ้นไปดูข้างบนปะ
ไปปะ
เผื่อยาย
อะไรเดี๋ยวก่อนอะไร
เห็นยายเอ็มยายมา
หน้าโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
อุ้ยเขาวิ่งไล่ไม่ให้ขึ้นบ้าน
วิพอกำลังบอกว่ากำลังจะขึ้นบ้านพอเดินไป3
เออ
4 9แม่งมาเลย แล้วมันพุ่งมาจากไหนไม่รู้พี่
โหแล้วกูวิ่งมาทางไหนไม่รู้เนี่ยโคตรเสียวงูเลย
เหมือนมันวาร์ปมา
หมาดำหมาดำนี่แหละหมาดำ
ต่อหมาดำใช่พี่
หมายายเหรอเอ็มหมายายเหรอยายเลี้ยงหมาดำไว้เหรอ
เฮ้ยปอหมาดำ
เป็นหมาดำ
เฮ้ย
ไอ้ปอหมาดำ
เฮ้ย หุย
ไอ้ปอหมาดำมาเราคุยกับมันไม่รู้เรื่องแต่ผมอยากคุยกับยายตอนเนี้ย
จะ ยายไปไหนวะเนี่ยเหลือปอบหมาเหลือหมามัน
ไอ้ปอหมาดำ
โคตรกลัวมันกัดเลยวะ
แน่จริงมึงบอกยายมึงบอกลูกพี่มึงให้มาคุยกับพวกกูดีกว่า
2,200 ท่านนะฝากแชร์ให้หน่อยนะ งดส่งติ๊กเกอร์นะครับ เฮ้ย เฮ้ยหลุย ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีท่านใดนะครับผมนะ เลื่อนเข้ามาเจอไลน์นี้นะครับผมอยากลงงานโปรโมทโฆษณานะสามารถทักแชท inbox เพจได้ตลอดเวลาเลยนะครับผม
ใช่ครับ
เฮ้ย
วอนผู้ใหญ่ใจดีนะครับนะ
เฮ้ยหลุยเฮ้ยหลุย
ทุกคนครับช่วย
เฮ้ยเขาไม่ให้ขึ้นบ้านมาหลุย
เฮ้ยพี่เดี๋ยวเราลองเดินไปแถวๆหน้าบ้านดูก็ได้ปะมาเดี๋ยวผมถือให้มาสับกันมาพัดกันได้พี่มา
มา หลุยใส่มือเลยหลุย กลัวมันหลุด
ได้พี่ได้
ไม่มีไม้เหรอวะ
2,300แล้ว 2,000
ไปนบหรือพานบให้ขึ้นถึงตัวบ้านให้ได้
ได้ครับพี่ ได้ครับพี่ได้ครับ
โอ้ยไม้อ่อนนี่วะเป็นเรื่องหาไม้ก่อน
เออพี่ อาวุธมันไม่มีพี่อาวุธมันไม่ค่อยมีหรอก
ย้ายเหรอวะ ใช่ปะ
เฮ้ยใช่
ของยายเหรอ
ที่ผมโดนตีเละเลยรอบที่แล้วอ่ะ ทุกคนโอ้ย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 สัตว์ อุ้ย อุ้ยพี่ว้ายว้ายอุ้ยตาว้ายอุ้ยกี่ตัววะ กี่ตัววะ อุ้ยแม่งเต็มเลย อุ้ยแม่งเต็มเลย
โอ้ย
หน้าคุณน่ากลัวเลยพี่แล้วตาแม่งแดงเลยอะแล้วแบบว่ามันอยู่หลายตัวเลยพี่
หายใจไม่ออกเลย
อุ้ย อุ้ย
เข้าตัวบ้านให้ได้ก่อนเข้าตัวบ้านให้ได้ก่อน
เมื่อกี้จะเข้าบ้านวิ่งมา เฮ้ยแต่เมื่อกี้ผมเอาไม้เฟี้ยงมันไม่รู้โดนเปล่าไม่รู้
โดนปะ
ไม่รู้
ผมมองไม่ทันเหมือนกันพี่ไปพี่ เราต้องขึ้นไปลุยบนบ้านให้ได้ทุกคน 2,400 ท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยแชร์ให้เราหน่อยแชร์เปิดสาธารณะให้หน่อย แชร์ให้เราหน่อยเราจะขึ้นไปบนบ้านยาย
เดี๋ยวหลุย
เฮ้ย
ไอ้ตัวที่สองอ่ะแม่งโดดลงมาต้นไม้
4,000 ขอ 4,000 ขึ้นไปให้ได้ขึ้นไปให้ได้
ช่วยกันแชร์ไปนะครับนะให้ถึง 4,000 ไปเลยนะครับนะตอนนี้ 2,400 ท่านแล้วนะครับนะครับช่วยกันแชร์ไป นะครับขอ 4,000 คนเลยนะครับ เราจะขึ้นไปบนบ้านยายไอ้เหี้ยอ้าววิโดน วิโดน แต่มันไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยอ่ะ
โดนหัววะ
โดนพี่โดน
โอ้ยเขาแม่ขึ้นบ้าน เขาแม่ขึ้นบ้านวะหลุย
เขาไม่ให้ขึ้นเลย วิไฟตะเกียงเหรอวะ
เฮ้ย
เฮ้ย พี่ ตอนนี้เหมือนยายอยู่ข้างบนเลยผมเห็นเหมือนไฟตะเกียงพี่หรือเทียนไม่รู้อ่ะพี่เฮ้ยพี่ขึ้นเลยไป
ของหมาดำหรือของยายเนี่ยแกจะใช้ไฟตะเกียงเว้ย
วิ พี่เอ็มบอกว่าเขาจะใช้ไฟตะเกียงใช่เมื่อกี้ผมเห็นไฟตะเกียงจริงเอาเลยดีกว่าพี่ปะ ทุกคน
เย็นๆนะ แชร์ไปนะครับนะทุกคนช่วยกันแชร์ไปถึง 3,000 วันนี้ยายป๊อปโหดจริงๆ
โหดจริงครับทุกคนโหดมากโหดจริง
กระโดดลงมาเลยหลุย
ทุกคนดันไลค์ดันแชร์หน่อยกดแชร์ให้เราหน่อยให้กำลังใจเราหน่อยผมขอร้องนะครับดันไปให้ถึง 3,000 ตอนนี้ 2,500 2,500 ท่านแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปลุยกับยายเลยมา เดือดแล้ว
แม่งกระโดดลงมาเลย
ใช่พี่ โหแม่งโหดจริง วันนี้มันดุจังวะ
ยาย ผมมาคุยกับยายนะ
ทุกคน เมื่อกี้เห็นไฟตะเกียงผมมั่นใจเขาอยู่ข้างบนแน่นอน
เห็นบ้าง
แชร์ให้หน่อยแชร์ให้หน่อยครับทุกคนแชร์ให้หน่อยครับ
ยายครับ
ยายออกมาคุยกันดีๆดีกว่าขอร้องเลยจริงๆอย่าทำงี้เถอะนะยาย พี่ระวังตัวนะเพราะว่า เขาไวมากแล้วเหมือนเขาหายตัวได้เหมือนเขา warp จริงๆเพราะผมเจอหลายรอบแล้วมันเหมือน warp มาเนี่ย
เมื่อกี้เขาโดดลงมาหรือ
ใช่พี่งงมากเขาโดดมาได้ไงไม่รู้ 2,500 ท่านกดไลค์กดแชร์แชร์ให้เราหน่อยนะใครใจดีก็2แชร์3แชร์ไปเลยขอร้องนะ เห็นปะ ยายอุ้ยหายไปแล้ว พี่เห็นปะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
ทุกคนเห็นไหมเห็นไหมยายยายอยู่ ยายอยู่ อุ้ย เว้ย ยายว้าย ว้ายโอ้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 ย พี่โอ้ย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  อุ้ยแม่งดักหน้าหลัง 2,600 แชร์หน่อยครับ 2,600 ท่านอุ้ยแม่งดักหน้าหลังเลย อุ้ย
เป็นลม
อุ้ยพี่นพโดนปะ
ไม่โดนแต่เอาไม้
แม่งจะหวดพี่นพ
เฮ้ย
ดีพี่นพหวด อุ้ย พี่เอ็มเป็นเรื่องแล้วครับพี่นพโดน ว่าแล้วเพราะเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนพี่โดน
ตอนเมื่อกี้เหรอ
อุ้ยพี่นพ เลือด ส่องน้ำไม่ได้อ่ะ พี่นพเลือดซิบๆออกมาเลยครับ
โดนเล็บเหรอ
อุ้ย โอ้ยเกินไปแล้วยาย
เมื่อกี้แน่เลยหลุยตอนตัวที่สองที่มันวิ่งมา
น่าจะใช่พี่
มันน่าจะแบบจะจับผมอ่ะมันจะจับแล้วมือมันสะบัดอ่ะ
เหมือนเล็บมันยาวอ่ะเนี่ยเป็นรอยเล็บข่วนเหมือนเลือดซิบออกมาเลยดูดิอุ้ย อุ้ย
จะบินไหมไม่บินนะ
ไม่บินไม่บินส่องแป๊บเดียว
มีแอลกอฮอล์นะ
เฮ้ยเป็นเรื่องแล้ว พี่
เดี๋ยวเราค่อยเอาน้ำมนต์ราด
ยายมาแล้วนะ
ถามเลยเมื่อกี้มันขึ้นสัญญาณชั่วคราวเอ็มมายัง
ไม่เป็นไรพี่รีบมารีบเดินมาพี่
เอ็มมายัง
หายไปยังหายแล้วใช่ไหม
หายแล้วหายแล้ว
เฮ้ย
อันนี้มาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
มายังครับพี่มายังครับ
โอเค ไปเข้าไปก่อน
เฮ้ย
สัญญาณ
เฮ้ยหลุย
โอ้ย
เฮ้ย ลง 2,100 ท่าน
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมขึ้นมาสัญญาณหายวะ
มาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้ว
สัญญาใครขาดจะหายจะพังแล้วเนี่ย สัญญาใครขาดจะหายทุกคน
พี่มา
ลงมาข้างล่างดีกว่าเว้ย
วิ่ง
ไปสัญญา
วิ่งว้าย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 อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยสี่ตัวสี่ตัวไอ้จัด สี่ตัว ว้ายสี่ตัว โอ้ยพี่ดอมโอ้ยพี่ดอมช่วยด้วยแกงกูโอ้ยแกงกู
เก่งหลุดเก่งหลุดหลุยเก่งหลุดเก่งก่อนหลุย หลุย เอาชีวิตรอดก่อนเอาชีวิตรอดก่อน โอ้
เราบอกว่ามาที่สุดแล้วนะแม่
โอ้ โอ้
อุ้ย
โอ้
นี่
โอ้
อุ้ย เพจอะไรต่อครับพี่
ควายฮานุ โอ้
ควายธนู V1 ใช่ไหมครับ
สัญญาณ ขึ้นไปสัญญาณมันไม่มีเลย
เฮ้ย
โอ้ โอ้
เฮ้ยโหดจริง โหดจริง
โอ้ย
เพจเปิดรับสปอนเซอร์อยู่นะสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดสนใจทัก inbox เพจมาได้เลยนะครับทุกคนมาต่อกันเพจควายธนู V1 นะครับ เฮ้ยแม่งเดือดมาก
เออ
ทุกคนมาต่อกันเพจนี้นะครับ
เป็นไง
โอ้โดน
แกะ
จับโทรศัพท์
โดน
เฮ้ยโหดจริงพี่ ทุกคนมาต่อกันเพจนี้นะ เข้ามาได้เลยครับ นี่เพจนี้ครับ ควายธนู V1 เข้ามาได้เลยครับ
หัวใจล้มเหลว
เฮ้ยโหดจริงพี่โหดจริง เฮ้ยพี่สี่ตัวเลยพี่ เฮ้ยทำไมเขาอยู่เยอะขนาด
น้ำมนต์ไม่มีน้ำมนต์ช่วยเฮียอะไรไม่ได้เลย
เอาไง
ทุกคนมาต่อเพจนี้นะครับเข้ามาได้เลยนะเข้ามาได้เลยนะครับ เฮ้ยโหดจริง โอ้สี่ตัวพี่ผมโห มันดักหน้าหลังโอ้ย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 อย่าโอ้ยโอ้ยไฟไม่มีโอ้ย โอ้ย พี่ลงไปแล้ว เป็นเรื่องแล้วทุกคนมาต่อเพจนี้เข้าไปได้เลยครับไลฟ์แล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
อุ้ย อุ้ย ทุกคนมาเลย